Minecraft แต่ว่าผมและเพื่อนรักของผม ไอ้ปาม จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันผ่านห้องมรณะทั้ง 10 จะสนุกและฮาขนาดไหน ไปดูกัน เกมเริ่มต้นด้วยการที่เราเกิดมาคนละห้องกัน ในแต่ละห้องมีกล่องอยู่หนึ่งใบ โดยที่ในกล่องนั้นมีสวิตช์อยู่ แต่สวิตช์กลับไม่ใช่ของห้องตัวเอง ผมและไอ้ปาล์มเลยจำเป็นที่ต้องแลกสวิตช์กันผ่านทางกล่อง แล้วพวกเราก็ได้เข้าสู่ห้องที่หนึ่ง parkour นี่เรียกได้ว่าเป็นด่านที่โคตรจะทรมานผมมากเลยล่ะ เพราะผมอ่ะไม่ถนัดการ parkour ที่สุดเลย แต่ด่านนี้ไม่ใช่การ parkour ธรรมดา เพราะว่าจะมีบล็อกล่องหนอยู่ โดยตำแหน่งของบล็อกล่องหนนั้น ผมจำเป็นจะต้องให้ปาล์มช่วยบอก เพราะเราสองคนจะเห็นบล็อกสลับกันเลยยิ่งทำให้ความทรมานของด่านนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะ เราไปดูความทรมานของผมกันดีกว่า
ไม่มันเห็นสลับกันปะวะแสดงว่าเราต้องอันนี้กันเว้ย แป๊บนึงแต่กูโดดไม่ข้ามแต่ตอนเนี้ย เราต้องบอกเว้ยว่าบล็อกไหนอยู่ตรงไหนเว้ย
โอ้น้อง
ไม่แต่กูโดดไม่ข้ามทีเนี่ยคือยังไงเนี่ย
เอ้ยน้องเคยเล่นแบบปลากลัวปะเนี่ยน้องครับโอ้โห
เอ้ยโดดไงเนี่ยพี่หาพี่ครับ
<laughs>
เอ้ย เอ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
อยู่แง่ชั่วโมง
กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วแป๊บนึงนะ แล้วมึงโดดข้ามได้ยังไงวะ นี่ไงได้แล้ว
อะไรอะ
ตรงนี้ดิ ไม่เห็นมีเลยไอ้เหี้ย
หลังจากนั้นผมก็ทรมานอยู่อีกพักใหญ่ๆเลยล่ะ ผมก็โดดตกอยู่ที่เดิมหลายรอบมาก มากกว่า10รอบด้วยซ้ำ นานจนไอ้ปาล์มไปรอผมที่ประตูถัดไปแล้ว
เอ้ย
น้องไดยินเสียงเปล่าเนี่ยน้องไดยินเสียงเปล่าพี่ถึงห้องแล้วเนี่ย
เอ้ย ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย
แป๊บนึงเด้อ นี่กูโดดยังไงอ่ะโดดไม่เป็นอ่ะ
หลังจากที่โดนไอ้ปาล์มเยาะเย้ยอยู่สักพัก สิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้น
โอ้
อ้าวเฮีย hacker man ละ
โอ้ย ยุ่งเลย
ในขณะที่คนหนึ่งเป็น hacker man อีกคนนึงก็เป็น loser man ไปแล้วอ่ะโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงโอ้ เกมง่ายๆไปต่อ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 โอ้โห
หลังจากที่ผ่านด่านแรกมาได้ เราก็ต้องมาพบกับด่าน 2 เขาวงกตมรณะ ในด่านนี้เราจะไปต้องหาคันโยกให้ครบ 3 อัน เพื่อนำไปเปิดประตู โดยที่ไอ้ปาล์มมีหน้าที่ในการตามหา และผมต้องเป็นคนคอยบอกทางมัน
ปุ่มให้กูเว้ยกูเข้าใจละนี่มานี่ เห็นกูปะ
มึงต้องบอกทางกูอะ
กดปุ่มกดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ กดปุ่มดิ
ปุ่มปุ่มอะไร อ๋อ
น่ะนี่มาทางนี้ทางนี้เออนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดละ
กูกดไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย
มานี่แล้วมานี่ มานี่ดิ เนี่ยเออนี่นี่ปุ่มมีกล่องด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วนี่สีน้ำเงินก็จะเป็นอันนู้นอ๋อเข้าใจละทางนี้เนี่ย
ใช่ กลับมากลับมา มาทางนี้ทางนี้ ปึ๊บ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 นี่แล้วตรงนี้แล้วเข้าตรงนี้ ไม่ใช่ดิเข้าเขียวไปดิ
ใช่
เออ นี่แล้วก็กด มีกล่องด้วยมีกล่องด้วยในกล่องมีอะไร
ไหนกล่องอ๋อ มีเลเวล
แล้วเรามาเอาอันนี้
อะไรก็ไปหา diamond ต่อเหรอ
นี่มานี่มานี่มานี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่นี่มานี่มานี่เออ ตรงนี้ตรงนี้นี่เปิดเข้าไปเข้าไปเปิดกล่อง
อ่าได้ของ iron มา
โอเคปึ๊บ แล้วก็ ถ้าไปทางนี้ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มานี่ ปึ๊บแล้วก็เดินตามมา ทางนี้ เออ ทางตัน
เออดี
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่ทางนี้มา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 ทางนี้นี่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 ทางนี้ทางนี้
เฮียเจ๋งจริง <laughs>
เออทางนี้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 เออ ตรงมาตรงมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลี้ยวเลี้ยวนี่แล้วมาถึง แล้วเนี่ย
แล้วพวกเราก็ได้คันโยกมาครบทั้ง 3 อัน เพื่อใช้ในการเปิดประตูไปยังห้องต่อไป กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เล่นเอาปวดหัวเลยล่ะ
เออนี่เดินตามนี้มาปุ๊บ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  นี่แล้วก็ถึง เข้าไป เปิดประตูให้กู
ไม่เปิดไงแล้วกูไปคนเดียวไงเท่านั้นเอง
เปิดเปิดเปิดเอ้ยเปิดเถอะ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  เออ
อ่าทีนี้ข่าวกูบ้างทีนี้ราคากูบ้างครับน้องโอ้โหย
อ๋อแล้วก็ไปตากูแล้วโอเค กูเปิดอะไรปุ่มนึง
เรียกได้ว่าต้องมาปวดหัวกันต่อ เพราะว่ารอบนี้ผมเป็นคนหา ส่วนไอ้ปาล์มเป็นคนที่ต้องบอกทางผม กว่าจะได้มาแต่ละปุ่มเนี่ย ปวดหัวกันสุดๆ
นี่ไงแล้วกูได้อีกปุ่มเอ้ยหรือปุ่มเดิมวะ
ย้อน คนละปุ่มคนละปุ่ม น้ำเหลืองกับชมพู
เนี่ยกูเปิดชมพูแล้วก็เหลือง
เขียวไปไม่ได้เดินตามกูมาเดินตามกูมา
มึงอยู่ไหนอ๋อไปไป ทางนี้เหรออ๋อนี่ไง
มานี่อันเนี้ยชมพู
นี่ ริเวอร์
เออ ที่เขียวมีทางเข้าทางออกเลยวะคืออะไรอ๋อคนละทางกันนี่หว่า
นี่กูเปิดส้มแล้วเนี่ย
อืม เขียวมีประตูหนึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อันนี้มีกล่องเออเข้ามา ไม่ไม่ไม่ มาทางนี้มาทางนี้ มีกล่อง
อ๋อ
ครบยังอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งอันเหลือหนึ่งอัน
ครบแล้วมั้งเหลือแค่ไปเข้าส้มก็จบแล้วปะ
ไหนสีส้มอยู่ไหน ไหนอ๋อนี่ไงส้ม
เจอส้ม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวไปดูรอบๆก่อนมีอะไรบ้าง อ๋อมี
ในกล่องเนี่ยในกล่องของสีส้มเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
นี่
ปุ๊บแล้วกูก็กลับไป
แล้วพวกเราก็สามารถหาริเวอร์ได้จนครบ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็เล่นเอาวิ่งกันตามมึนเลยล่ะ
เอ้ยพี่นำทางสักทีดิพี่
อ๋อประตูอยู่นี่
ไหนปุ๊บ
มาครับอ่ะ อืมเข้าประตูส้มเข้าประตูส้มไป เจอแล้วประตู
อ๋อ
หลังจากที่ผ่านด่านเขาวงกตมาแล้ว แล้วก็มาต่อในด่านที่ 3 Trading โดยในด่านนี้ผมและปาล์มจะมีทรัพยากรที่แตกต่างกัน โดยเราทั้งคู่จำเป็นที่ต้องสื่อสารกันว่าเราต้องการของอะไร และทำการแลกเปลี่ยนสิ่งของผ่านกล่องตรงกลาง เป็นด่านที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายล่ะ เมื่อเทียบกับด่านปากัวและด่านเขาวงกต แต่ด่านที่ผ่อนคลายขนาดนี้ แล้วก็กลับพบปัญหาใหญ่หนึ่งอย่าง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเรา
ปิ้งกระต่ายแล้วกู
เออ
ไปไงเอาไปวางเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่เห็นได้เลย
เราใส่ blaze powder เราใส่อะไรไปก่อนดิ
ไม่คือใส่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่เห็นได้เลยอะทำไงเนี่ย
ไม่ถึงอะไรมันกลายเป็นน้ำเปล่า
หมายถึงมันไม่เกิดกระบวนการอะ
อ๋อไม่ อ๋อกูรู้แล้วมึงต้องเอาขวดมาให้กูก่อนมันต้องเติมน้ำก่อน
อ๋อ
เออกูว่าอยู่มันมีน้ำไว้ทำไมวะ
ใช่แล้วปัญหานั้นก็คือผมและปาล์มไม่เคยทำ potion มาก่อน เรียกได้ว่าไม่เคยยุ่งกับสูตร craft ของยา potion เลย เราสองคนลองผิดลองถูกกันอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายต้องเปิดหาสูตร craft ดู
หรือว่าต้องลองกินดูวะ
นี่ อย่างแรกมึงต้องใช้ Nether Wart แล้วมันจะได้มาเป็น Ark Wart ไอ้ Ark Wart
อืม
แล้วก็ค่อยใส่ตีนกระต่ายเว้ย
หลังจากที่ผมได้เปิดดูสูตร craft แล้ว ไอ้ปาล์มก็สามารถที่จะ craft potion กระโดดออกมาให้ผมได้ให้พวกเราผ่านไปยังด่านที่ 4 ด่าน Piston Puzzle เป็นด่านที่ผม
เนี่ย
ไม่นะ
ต้องเค้นเอาศักยภาพสมองของผมออกมาให้ได้มากที่สุดเพราะด่านเนี้ย
ชุดไดมอนด์ของกู
ไอ้ปาล์มอย่าเพิ่งปาล์มไอ้ปาล์มใจเย็นปาล์ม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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โคตรที่จะปวดหัวเลยแหละเพราะผมต้องคอยดูว่าต้องใช้ piston
อะไรกล้อง
ใจเย็นใจเย็น
อะไรในการดึงบล็อก
อะไรอ่ะ
แล้วค่อยทำการบอกไอ้ปาล์มให้กดปุ่มทางด้านบน
ปุ่มไหนก็ปุ่มไหนอีกที
เป็นด่านที่เล่นเสร็จแล้วอยากจะนอนพักเลยล่ะ
ปุ่มนี้แล้วปุ่มนี้
โอเค
เก็บปวดหัวยิบหายเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้มันไม่ดันว่ะเอาใหม่ดิปุ่มเนี้ยแล้วก็ปุ่มเนี้ย เอ้ยมันลองกดปุ่มนี้ดิปุ่มเนี้ยปุ่มนี้กดได้ไหมเนี่ย ก็กดได้นี่ว่ะ
เฮ้ยกดได้แล้วอ่ะ ก่อนนี้กดไม่ได้ทำไมกดได้แล้วอะ
อ๋อ แล้วตรงนี้มีปุ่มปะตรงเนี้ยตรงนี้มีปุ่มปะ
ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีปุ่มเหรอ
อืมแต่มีปุ่มใกล้ๆอยู่นะ ทำอะไรเนี่ยกล้องข้างล่างคือเฮียอะไรเนี่ย
มันเป็นแบบ piston อะมันเป็น piston แบบว่าดึงดึงผลักผลักดึงดึงผลักผลักอะ
เรื่องดึงความผักอะไรบล็อกกำแพง
มันเป็นบล็อกอะบล็อกหินอะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มันน่าแบบ ดันให้มันตกมาตรงรูกูที่กูอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อคือมีรูถึงอย่างนี้ให้ดันหินไป
เออแต่ตอนนี้มันเกิดหาอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วอะ
ผมก็นั่งงมอยู่สักพักใหญ่เลยแหละกว่าจะหาทางออกได้ เอาจริงนะ กว่าจะเข้าใจเกมนี้ได้เนี่ย หัวผมแทบจะระเบิดเลยแหละ มาข้ามไปตรงช่วงท้ายๆของด่านกันเลยดีกว่า
ตรงนี้ก็มี
มึงกด ปุ่มนี้ แล้วก็ <laughs> ปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้
โอเค
เออโอเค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 ได้อยู่ได้อยู่
เออ
อ๋อมึงกดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ก่อนกดปุ่มนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ ปุ่มไหน
ชิคกี้มันโคตรปวดหัวเลยว่ะอันนี้ กดออกมาก่อน อ่ะ แล้วทีนี้มึงกดปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้เริ่มปวดหัวแหละเริ่มปวดหัวแบบว่า กดปุ่มนี้ไหมกดปุ่มนี้ไหม อ่าแล้วก็กดปุ่มนี้ เอาใหม่กดปุ่มนี้แล้วก็กดปุ่มนี้ ตรงเนี้ยไม่ตรงเนี้ยมีปุ่มไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีปุ่มป่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่มี
โอเคงั้น มึงกดปุ่มนี้ได้ปะปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้อ่ะมีปุ่มไหมตรงเนี้ย
ไม่มีมึงถามที่เดิมเลย กูอยู่ห้องที่ต้องหันหน้าลงไปมองชื่อมึงแล้วก็กดปุ่มเรื่อยๆ นี่มันอะไรเนี่ย
ของกูต้องเงยหน้ามองเรื่อยๆปวดตายุ่งอีกเลยห่า
<laughs>
เออ อ่ะแล้วมึงกดตรงนี้ใหม่แล้วก็มากดตรงนี้ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละกดนี้ แล้วกดนี้ เอาใหม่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 กดตรงนี้แล้วมากดตรงนี้ โอ้โห ในที่สุด
แค่ฟังจากเสียงผมก็คงรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าด่านเมื่อกี้ แม่งโคตรปวดหัว
ปวดหัวจริงแม่งขนาดตัดก็ยังปวดหัวเลย
กลับมาต่อกันที่ด่าน 5 กันดีกว่ากับด่าน Door Game โดยได้เทียบความยากกันแล้วของด่านนี้กับด่านที่แล้วแม่งต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยล่ะโดยด่านนี้ผมและปาล์มจะต้องช่วยกันสับคันโยกและกดสวิตช์เพื่อให้ประตูของอีกฝ่ายเปิดไปดูบรรยากาศในเกมกันดีกว่า
ส้มส้มคือตรงไหนวะ ของมึงไม่เห็นมีส้มเลยเฮีย
ไหนวะ อ๋อไม่มันคือส้มของมึงเว้ย กลับมา
อ๋อกูมาสับแล้วกูต้องกลับอย่างเงี้ยเหรอ
เออกลับไป
อ่าโอ้โหพี่โอ
โอเค <laughs> ไปกดปุ่ม
มีเขียวกับม่วงของมึงต้องใช้เขียวก่อน
เขียว
แล้วกดเหลือง
เหลืองคืออ๋อ
แล้วม่วงนั่นคืออะไรวะ
แม่แป๊บนึงขอลงไปดูก่อน ไปกดม่วงให้กูก่อนดิกดม่วงให้กูก่อนนะ
อ๋อแล้วข้างบนของมึงเปิดน้ำตาลเปิด
กดม่วงไหม อ่า แล้วกูก็ต้องกดเหลืองให้
แล้วก็ไปกด
เอ้ยอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเราขอไปด้วยดิ
ผ่าน
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงไปก่อน อ่า <laughs> แม่งจะทิ้งกูอีกแล้ว
ขออนุญาตเลยวะ
เออ
เอ้ยเอ้ยพี่อย่าพึ่งพี่กลับไปกดได้ก่อนพี่
อ๋อขอโทษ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 
อ๋ออ๋อ
ลืมลืมลืม โอ้ยแม่งง่ายแล้วแบบว่าพอเทียบกับไอ้ด่านตะกี้แม่งอะไรก็ง่ายหมดแล้ว
เรียกได้ว่าด่าน 5 เนี่ยพวกผมผ่านกันอย่างไวมากเลยล่ะต่อกันที่ด่าน 6 โดยที่ด่าน 6 เนี่ยจะเป็นด่านทริเวียถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือห้องตอบคำถามนั่นเองโดยที่ฝั่งหนึ่งจะเป็นคนอ่านคำถามและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนตอบสลับกันไปในแต่ละคำถามโดยตัวคำถามเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเกม Minecraft ทั้งหมดเลยโดยถ้าหากตอบผิดก็จะต้องกลับไปตอบคำถามแรกใหม่และแน่นอนตอบผิดกันยับยับ
Passive Mob คืออะไร
ม็อบที่แบบว่าไม่ตีคนอะ
อ๋อม็อบที่ไม่ตีคนตัวแรกที่โดนสร้างขึ้นมา
หมูปะวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมู
ผิด
ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมู อ๋อแล้วคืออะไรแก่เหรอ หรือสตีฟ มันมีแก่มีสตีฟมีค้างคาวมั้งเนี่ย
สตีฟด้วยวะ
ไม่ใช่
อ่ะข้าวก็แย่ละ
<laughs> ค้างคาวมันตีคนเหรอ อ๋อสตีฟสตีฟโอเค
แต่มันเอาตัวแรกไงตัวแรกที่สร้างขึ้นมา
สตีฟใครสร้างไหมครับ
Dream
ดีมเฮียอะไรนะ
<laughs> มาคัสเพสสันกับเจนส์เบอร์เจนสเตน สักคนอ่ะกดไปก่อนถูกใคร
เอา
What version was the Phantom release
เอ้ย โอ้โห
Phantom ออกมาเวอร์ชันไหน
กูจะรู้ไหมวะเนี่ย
<laughs>
1.12แล้วกัน โอเคกลับมาเริ่มใหม่
น่ะรับทราบวิ่งต่อเลย
เฮ้ยเอ้ย มึงจุดแหละ11 10 13 1.10ป่ะ ไม่ใช่กลัว11
น่ะรับทราบเลย
แม่งเอ้ย
กี่ช้อยเนี่ยโอ้พี่
โอ้ยเหลืออีกกี่ด่านเนี่ย จะอ้วกวะ
<laughs>
ไอ
อ๋อโห
โอเค โอเค
มิวสี่ช้อยมึงตอบผิดไปแล้วสาม
กูโอเคเลยกูรู้เลยกูรู้แล้วว่าตอบอะไร
<laughs> ไม่รู้ช็อตนี้ก็ปัญญาอ่อนแหละกูบอกเลยน้ำลายห้อยแล้วถ้ามึงยังตอบผิดอยู่อะ
เรื่อง 1.13นี่เหรอวะ What was the name of the update 1.5 1.5 อัปเดตคืออะไร ชื่อของมัน
แค่นั้นเหรอ What was the name of the update
เออมีอะไรบ้าง
มี Aquatic Update Redstone Update Wild Update แล้วก็ Exploration Update
อืม เรดโตนปะ
ถูกฮะ Redstone
กูแม่งโคตรเก่ง
<laughs> มึงสามารถตกได้กี่บล็อกโดยที่ไม่ตาย
โอ้โห
How many block you can fall without dying
โอเค โอเค โอ้โหกี่บล็อกวะเนี่ย
วิ่งต่อวิ่งต่อเลย
มันตกได้กี่บล็อกอะ23อะมี26กับ23 23ปะวะ
ตอบ23ไปตอบ23ไป
เออ23
เออ
โอ้อ่านไป อะไรก็สวยอะ
อืม
พิสตันพากัวโอ้โห
หลังจากผ่านด่านตอบคำถามมาแล้ว ก็ได้เวลากลับมาทรมานกับด่าน parkour กันอีก แต่รอบนี้ไม่ใช่การ parkour ธรรมดา เพราะผมต้องให้ปาล์มช่วยกดสวิตช์เพื่อให้บล็อกออกมา เพื่อที่ผมจะสามารถกระโดด parkour ไปได้ เป็นหนึ่งในด่านที่ทรมานโคตรๆเลยล่ะ เพราะกว่าจะผ่านไปได้เนี่ย เล่นซ้ำกันไม่รู้ตั้งกี่รอบ
กูมองไม่เห็นนะอันเนี้ยมันมีแท่งปิดไว้อะ
มันเดินไปไหน
มึงต้องไปไหนต่ออ๋อต้องกระโดดขึ้นแท่นนี้เหรอ
นี่ไง อืม เดี๋ยวนะแล้วกูโดดข้ามแบบนี้เลยเนี่ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้ โอเค มันอยู่ยาวใช่ไหม
ยาวอันนี้ขึ้นนี่กูอยู่กับกูสับแหละ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ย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 ว
หนึ่งสองสามอ่ะ
แล้วกูโดดข้ามไปเลยไม่ได้เหรอ
อยากลองปะล่ะ
อย่าดีกว่า
<laughs>
มา
หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่
เอ้ย โอ้ยอีกด่านแน่เลยวะ
หนึ่งสองสาม
ว้าแล้วกูกลับมาจุดเดิมแล้ว
สับในไวสุดเท่าไหร่วะอย่าพึ่งนะ อ๋อไปแล้วอ่ะโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนึ่ง
กูว่ากูโดดข้ามไปเลยดีกว่า
อ่ะลองเลย
เนี่ย
อ่ะก็ได้แต่อ่านต่อไปไม่ได้
อ๋อแต่นี้ต้อง เดี๋ยวเอางี้
หนึ่ง
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวกูนับแล้วเดี๋ยวมึงค่อยสับ โอเคป่ะเดี๋ยวกูนับเองดีกว่า
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคดันกูล่วงเลยเฮีย
โอ้โหกอง
เอ้ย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 
อ๋อโทษทีโทษทีไม่ได้ดูเลยซ้ำปุ่มรัวไปหน่อย
เพลินไป เพลินไปไหนเพลินไปไหน มา <coughs> เดี๋ยวว่ามึงกดจังหวะเดิมไปเด้อ หนึ่งสองสาม เชี่ยได้เลย
โอ้สักที
เดี๋ยวมีปุ่มนี้ไหมเนี่ย โอเค โอ้อันนี้ต้องแบบตึกตึกปะ
อ๋อคืนนี้หรอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้โหพี่โอ้
วะ กึกกึกเลยนะ
เออ หนึ่งสองสาม
วู
เออ
้ ได้แล้วเว้ยโอเค
พี่
กูเห็นภาพแล้ว
อย่าบอกนะครับพี่โอ้ยผมขอไปฝั่งกดปุ่มอ้ย่างเดียวไม่ได้เหรอพี่
กูเห็นภาพแล วกูเห็นภาพแล้ว
เรียกได้ว่าผมเห็นภาพทรมานที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยล่ะ เพราะว่าในรอบนี้ผมและปาล์มจะต้องสลับหน้าที่กัน โดยผมเป็นคนที่กดปุ่ม และปาล์มคือคนที่ต้อง parkour ไม่คิดว่าจะต้องทำแบบนี้อีกรอบนึง ผมก็แทบจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไปดูไอ้ปาล์มมัน parkour กันดีกว่า
เดี๋ยว บล็อกไหนวะ อันนี้ปะ
ไม่ใช่
นี่อ๋อสลับกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
เออ โอ้โห
มานะ หนึ่งสองสาม ขวาย
หมับเข้าให้อืม
ขวายเอ้ย
<laughs>
ไหนเอ้ยกลัวไม่ถึง
อย่างนั้น
อ๋อเนี่ยเจอปุ่มแล้ว อ๋อโอ้โหแล้วมันต้องกึกกึกปะ
เออ
โอ้โห ปึ๊บแล้วก็ปั๊บงี้แล้วมันกระโดดไปตรงบันไดโอเค พร้อมนะ
อ่า เพื่อ
<laughs> เอาไป เอ้ยอ๋อเกือบผิดปุ่มแล้วโอเค พร้อมยัง
อ่า
เออ
เออ
อันนี้คือปุ่มไหนอะ โอเค
อ่า กดซ้ำไปกดซ้ำไป อ่า
โอ้โห อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค พร้อมนะ
อ่า
อ่า โอ้ย เหี้ยโง่ชิบหาย
<laughs>
แม่ง พร้อมนะ
เออ
โอเค
ไม่เลยละไป
เอาจริงนะ ผมเห็นมันโดดอยู่เงี้ย ผมแทบจะทรมานแทนมันเลยล่ะ ในที่สุด มันก็ทำสิ่งนี้ให้ผมดู
โอ้โหเฮียมึงก็ยังพลาดได้เนาะ แม่งเริ่มยังไงก็พลาดอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
แม่งโดดว่าวตรงบล็อกสุดท้าย ผมอยากจะบ้าตาย
โอเคพร้อมนะหนึ่งสอง
อ่า
โอเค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 
อ่า
โอเค
ได้แล้วกล้อง ขอแค่กูอย่าโง่อะ
อ่ะ เนี่ยขอแค่ตรงเนี้ย ขอแค่ตรงเนี้ยเนี่ยขอแค่ตรงเนี้ยโอเคโอเค
เออ เออโอ้เกมง่ายๆเกมมันง่ายๆว่ะเอาตรงเหอะ
โอ หัวแม่งตุบๆเลยวะ
หลังจากที่เราผ่านด่านที่ 7 อย่างยากเย็นแสนเข็ญ ก็มาต่อกันกับด่านที่ 8 ด่าน Crafting เอาจริงๆ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คล้ายๆกับด่าน Trading เลย ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
ไอเอา pickaxe ไป enchant หน่อยดิทำไง
ได้
อ่า
อยู่นะฮะ
แล้วก็ต้องไอ้นี่เป็น stone pickaxe มีดาบด้วยใช่ไหมดาบเป็นดาบอะไรดาบไม้ปะ
ดาบ iron
ดาบ iron โอเค รอเหล็กอยู่เนี่ย มาได้เหรอ
เอาเหล็กไปให้แล้วอากาศอยู่ใช่ไหม
โอเค เออได้
อันนี้ไม้
เออเอาไป enchant หน่อย
แยงมุมน่าจะเอาไปทำเบ็ดตกปลา พอมึงมีน้ำให้ตกปลาปะ
อ๋อมี
อันเนี้ยมีให้ค้าปลาสร้างจุกบล็อก
เออวางยังไง
เฉียงกิ่งไม้เฉียงแล้วก็ ใยอยู่ข้างใต้ยอด
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคทำเป็นละ <laughs> ครับเป็นตกปลาไม่เป็น
<laughs>
มันต้องใช้อะไรนะใช้ปลาเหรอ
เออใช้ปลา
เอาไปทำอะไรเอาไปแลกอะไร
ใช้อะไรเนี่ย กูต้องเอามาเผาแล้วไปแลก jukebox
ปลาอะไรปลาอะไรก็ได้เหรอ
แซลมอนกับคอด
ไม่เลยจะกินเบ็ด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
อ่ะนี่แซลมอน
ใช้ปลาแซลมอนสามแล้วก็อีกตัวอีกสาม
โอ้โหสามเลยเหรอ
แล้วผมก็ได้นั่งตกปลาอยู่สักพักจนได้จำนวนตามที่เพื่อนต้องการ
มาแล้วครับน้อง ตัวสุดท้ายโหชีวิตปวดหัวชีพเอง
ได้ละ jukebox อ้าวกูเผยโยนทิ้ง อ้าวแล้วมันหายไปเลย
เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย
<laughs> เอาเล่นส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
เดี๋ยวกูให้มึงมานั่งตกปลาแทนกูอะ
<laughs>
นี่ไงโอ
อ้าว
หลังจากที่เราตกปลาเสร็จในด่านที่ 8 แล้วก็มาต่อกันด่านที่ 9 ด่าน sound โดยในด่านนี้จะต้องฟังเสียงทั้งหมด 5 เสียง และต้องบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่ามันคือเสียงของอะไร โดยที่ด่านแรกเป็นเสียงเพลงใน Minecraft และแน่นอนผมใช้ YouTube ช่วย
คลิกสเต็ปเหรอ
C418 เออแป๊บนึงนะ
4418อะไรแคทชิปบล็อก13
บล็อกบล็อก บล็อก
แผ่นสองใช่ปะ
แผ่นสองคือบล็อก เฮีย กูเจอแล้วอันแรกคือฟ้าบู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 อะ
<laughs> โอเค
อันที่สี่คือ เอา other side
โอเค
โอเคกูเจอแล้ว อันที่สามคือเมโลไฮ ได้เหรอ โอเคอ่ะตามมึง
ได้แล้วเนี่ย ข่าวกู กล้องไดีเสียงวะ
ไม่อะ
รอบนี้โชคดีหน่อย เพราะว่าเป็นเสียงสิ่งมีชีวิตใน Minecraft เลยทำให้ผมและไอ้ปาล์มสามารถที่จะพอเดาได้
อันแรก Ghost เหรอ
อืม
Ghost ไหน Ghost
ไอตัวขาวๆตัวใหญ่ๆที่ยิงไฟใน
อ๋อ
Nether เสียงหมาอันที่สอง
แป๊บนึงไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่ ghost อันนั้นชื่อแกตัวเออ
แก๊สดิ แก๊ส ghost บ้านมึงอ่ะ
อ๋อคล้ายๆกัน
อ่ะแก๊สแล้ว
เสียงหมาอันสองมันมีแต่สัตว์ใช่ไหม
อ่า อ่ะ
มีแต่สัตว์กับ monster ถูกปะ
<coughs> ใช่อ่ะหมาละ
<laughs>
อะไร
ตัวอะไรเสียงเหมือนตดวะฮะตัวอะไรเนี่ย
อ่ะไปอันที่สี่กันอันที่สี่กัน
หมูเหรอหมูป่าเหรอ
หมูป่าหาอะไรมีด้วยเหรอฮอกลินเปล่า
เอออาจจะ
สี่ใช่ไหม
เออ
อ่าแล้วไหนต่อ
<laughs>
อะไร
ชิบหายแล้วเสียงเหี้ยอะไรวะไม่อันนี้ไม่ใช่เสียงตัวเก่าอ่ะน่าจะเป็นเสียงพวกตัวใหม่ๆอ่ะไม่คุ้นเลยอ่ะเสียงแบบชูบตื้อดื้อดื้อ
ใช่เหรอ
เออ
จุบดื้อดื้อดื้อคือเฮียวะอันที่สามคืออะไรอ่ะ
เสียงเหมือนตดอ่ะ
มันตดห่าเลยอ่ะผึ้งเหรอ
เฮ้ยเออพึ่งแน่เลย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 
ไอ้เหี้ยเสียงตดกูจะว่า
พี่มึงต้องมาฟังมึงพูดเหมือนกูบอกเลย
โอ้แล้วสุดท้ายโอเคแม่ง เอามาให้หมดเลย
ไล่หา
โอ้โหแม่งรอบนี้แม่งให้กูมาเต็มกล่องอ่ะ
<laughs>
แกไม่ใช่ อีโวเกอร์
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห เปิดดิแม่งยังไม่จบกับเสียงอีก
โอ้โห
เป็นพวกกันไหน
บล็อก
บล็อก
และใช่ครับ เสียงในรอบนี้คือเสียงของบล็อก ลองคิดดูสิว่าใน Minecraft มีทั้งหมดกี่บล็อก
บิ๊กไลลีฟเอ็ดบิ๊กดิฟลีฟแก๊สเอ็นเดอร์เจส
อันแรกเป็นเสียงแบบ อันแรกเป็นเสียงแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยอ่ะ
กายสโตนเหรอวะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือเอนเดอร์เชสอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Ender Chest เสียงแบบเสียงสูงเลยอ่ะ
เอ็นพอร์ทัลเฟรมอ่ะ
เออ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  น่าจะ
กายสโตนเสียงไงวะ
อันที่สองเป็นแบบเสียงขนแกะอะ
เฮ้ย
เอ้ยอันที่สามเป็นเสียงแบบทรายอ่ะ
ได้
อันที่สี่กระจกแตก
โห ตกแตกให้ง่ายจังวะ
อันที่ห้าแบบ กอง ปุงปองปองแบบเสียงปองปองแบบปองกองอะแบบเสียงแบบมันกลวงๆหน่อยอะไล่ซะไล่ซะไล่หานะ
เออ
แล้วมันมีเยอะไหม
เต็มอะ
เต็มเต็มกล่องเลยเหรอ
เต็มกล่องอะชีพหายแหละผิดอันไหนไปวะเนี่ยกว่าจะไล่ผิด
ผิดอะ เออสองสามสี่น่าชัวร์แหละ อันแรกมันเป็นอะไรนะ
กูใส่ไปเป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ End Portal Frame
ไม่ใช่ End Portal Frame หรอวะไม่หรือไม่ใช่ End Portal Frame วะ เสียงมันแบบ แก๊งอะเสียงมันแก๊ง
แต่คือมึงมั่นใจใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ Ender Chest อะ
ไม่ใช่ Ender Chest
ถ้าเสียงแก๊ง เสียงอะไร Block of Copper เหรอ
เออ เสียงมันแบบ เหมือนกิ่งจักรยานอะไม่รู้จะพูดไง แต่แบบเสียงมันแบบเหมือนกิ่งจักรยานอะ
Amatite Block of Amethyst เหรอ ลองดู
กง แก้งกง
น่ะได้ละ
ได้เหรอเอ้ยเออโอ้ โห
Block of Amethyst ส่วนอันสุดท้ายอะเป็น End Portal Frame
โอ้
โอ้
โอ้โห
มี Stop Sound ด้วยคืออะไร1 ถึง 5 แล้วก็ Stop Sound
เปิดในเน็ต เปิดเน็ตซะเปิดเน็ตเปิดเน็ตดูเถอะ
และใช่ครับ ในรอบนี้กลับมาเป็นเสียงเพลงอีกแล้ว
เข้าใจยังเข้าใจกูยัง
<laughs> ทอยมีอะไรบ้างอ่ะ
แผ่นเพลงอ่ะ ก็แผ่นเพลงอ่ะ
โอเค อันแรก Pigstep
อันแรก Pick Step อ่ะ
อันสอง flip อันสาม13
อันสามคือ13อ่ะ
อันสี่เป็น wet
อันสี่เป็นเวท เวทเวทเวทอ่ะ กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วได้แล้วป่ะ copying
หลังจากที่เราผ่านด่านที่ 9 ในที่สุด
ชีพหายละ
แล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ด่านที่ 10 Copying โดยที่ด่านนี้จะมีฝ่ายหนึ่งคอยบอกบล็อก และอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องวางบล็อกให้ถูกต้อง โดยผมและปาล์มได้แทนบล็อกแต่ละบล็อกด้วยตัวเลข 1 2 และ 3 โดยในช่วงแรกเราใช้การพูดปากเปล่า แต่ว่าไม่ค่อย work เราเลยใช้การพิมพ์แทนเอา ไปดูด่านสุดท้ายกันเลยดีกว่า
2 1 1 1 1 2
เออ พิมพ์ได้นี่หว่าระบบแชท
1 2 1 2 2 2
เออพิมพ์เอาเลยเดี๋ยวกูดูจากอันนั้นเอา
2 3 2 2 2 2 2 2 3 2 2 3 1 2 2 3เอ้ยไม่ใช่ เออ2 3 3 1 2 2 2บรรทัดท้ายแล้วยัง
ใช่
2 3 3 1 3 2เอ้ย3 1ดิ1 3 1แล้วก็1 2 3 2 3 3
Yeah
โอ้โห
yeah
โอ้ โห
yeah man แล้วทำไมมันไม่ถึงไม่มีห้องต่อไปอ่ะอ๋อมึงทายบ้างอ่ะเหรอ
เออ
อืม powder wool concrete concrete wool powder โอเค
เป็นคนเรียงมันง่ายนี่หว่า
แน่เดี๋ยว มันแย่ก็แค่ตรงที่ถ้ามึงวางพลาดก็ต้องไปกดรีใหม่หมดแต่ถ้ามีลายลักษณ์อักษรงี้ก็จบ
เออ 1 3 1เร็วดิ
ใจเย็นดิพี่ ส่งอันผิดให้แม่ง
เอ้ย ทำไมนะ
<laughs> หมดแล้ว
อ๋อ จบแล้วโอ้โห
เป็นไงล่ะ โอ้ thank you for playing
โอ้โห
โอ้
แม่งกูไม่ต้องเล่นกับไอ้โง่นี่แหละ
<laughs>
และในที่สุดแล้วก็ผ่านห้องมรณะทั้ง10ไปได้คุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย